เอาละกลับมากับเปิดบ้านมดดำฮะวงการบันเทิงบ้านเราคุณรู้สึกตั้งแต่โดนแม่ลีเดีย ด่าไปเนี่ยดู soft ๆลงไปหน่อย
อ๋อไม่ฮะจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะอย่างนี้พี่มดดำคือผมเองเนี่ยก็อย่างที่บอกผมเป็นหมอดูเหมือนเดิมนะคือออกดาวเทียมออกทีวีช่องห้าเนี่ยผมตามเรื่องราวแต่ประเด็นว่าก่อนที่เราจะช่วยคนอื่นเนี่ย
ช่วยตัวเองก่อน
เราลองช่วยตัวเองก่อน
อืม
แล้ววันนี้ผมก็ช่วยตัวเองได้แล้ววันนี้ผมช่วยคนอื่นแล้ว
อืม
นะฮะอย่างนี้ละกันวงการบันเทิงเคยพูดพี่มดดำถ้าพี่มดดำสัมภาษณ์ผมแฉเช้าจำได้ว่าปลายปีที่แล้วตั้งแต่กันยาสิงหากันยาผมพูดว่ากิตติศรีภูมิเศรษฐ์จะคบกับอั้มพัชราภาแน่นอน
เป็นแฟนกันไหม
เป็นแน่นอน
ตอนนี้เป็นแฟนกันไหม
เป็นกันแน่นอน
เอ๊ะอ้ำตบปากคุณนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรความจริงอ่ะผมไม่กลัวอยู่แล้ว
กฤษศรีภูมิเศรษฐ์ก็ไปจาก ATIME แล้วเขาไปอยู่เวิร์กพอยต์
ก็ไม่เป็นไร ทำไมอ่ะ ก็คนจะคบกันมันผิดตรงไหนอ่ะก็
สรุปอ้ำคุณ confirm เลยว่าอ้ำกับกฤษเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันแน่นอน confirm
เอ๊ะคุณไม่กลัวโดนตบปากเหรอฮะ
แน่นอน ไม่กลัว ไม่กลัวก็จะมาตบเรื่องอะไรความจริงความจริง
อ้าวเขาบอกเขาไม่เป็นแฟนกันเขาเป็นเพื่อนกัน
จุดธูปสาบานไหมล่ะ
อ้าวตายแล้วคุณไปบอกอย่างนั้นไม่ได้
อ่ะสาบานไหมล่ะ
เอาคู่อื่นบ้าง
อ่ะเอาคู่ใคร
ตอนนั้นคุณบอกว่าแพนเค้ก
อืมกับเวียเลิกแน่นอน
กับ กับเป้อะ
ก็ผมบอกว่าเลิกไง
เอาตอนนั้นก็โดนด่าไป
อ่ะก็โดนด่าไปแล้วก็เลิกกันจริง เวียเวียกับแพนเค้กเนี่ยนะอ้ำกับโน้ตผมทายระบุวันล่วงหน้าหกเดือนด้วย
ไหนคุณบอกอ้ำกับโดมจะเป็นแฟนกัน
กิ๊กกัน
เออกิ๊กกันเมื่อไหร่
เฮ้ย พี่เรียบร้อยไปแล้ว
ว้าย ใครจะเป็นซุปเปอร์สตาร์คนต่อไป
จริงๆคืออย่างนี้ ผมเนี่ยมีความกลัวอยู่อย่างหนึ่งผมเห็นยาย่านะ
อืม
ยาย่าเนี่ยเป็นดวงเจ้าหญิงวงการบันเทิงแท้จริงเลยเป็นดวงเดียวกับแหม่มคัทริยาเลย
อืม
แล้วเมื่อดวงเดียวกับแหม่มแคทริยา
อ่ะคุณจะไปหาว่าเขาจะท้องเหรอ
ก็ดวงเดียวกันไง เพราะฉะนั้นกลัวเหลือเกินกลัวมากผมกลัวว่าคุณยาย่าเนี่ย จะซ้ำรอย
เอ๊ะคุณเหมือนดูดวงปากเสียโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็ก
เฮ้ย ผม
น้องยังอายุไม่ถึงยี่สิบเลยคุณจะไปบอกว่าเขาท้อง
ไม่ใช่แต่มันอนาคตอีกนานนะ
อ๋ออีกนานแต่คือ
อีกนานผมไม่ได้ว่าตอนนี้
ณเดชน์จะดังเป็นซุปเปอร์สตาร์อีกนานแค่ไหน
เอาตรงๆมา คือดวงของณเดชน์เนี่ยเป็นดวงพลุฮะ
คือขึ้นไปแป๊บหนึ่งก็ลง
ปัง แล้วก็อยู่ได้แล้วก็สักพักก็วุบไปเลย
แล้วซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยคือ
คล้ายๆใครรู้ไหมลองดูโง่เฮงณเดชน์กับโง่เฮงของคุณติ๊กเจษฎาพร
เออ
ไม่ได้แตกต่างกันเลยลักษณะเดียวกัน เป็นลักษณะเดียวกันครับ ผมก็ผมถึงบอกไงว่า ใครเป็นยังไงดูเถอะผมเนี่ยรู้แล้วกันแต่จะพูดหรือเปล่าระยะหลังๆนี้ไม่ค่อยได้ยุ่งเรื่องการบันเทิงฮะ
อืม
เพราะว่าไปทำเกี่ยวกับดาวเทียมเปิดให้คนดูดวงฟรีผ่านดาวเทียมแกคือมันสนุกแล้วอะ
ดูได้ยังไงดูดีของฟรีของคุณดูไง
ก็ดูฟรีก็เปิดรายการอะคนโทรเข้ามาผมก็ตอบดวงให้อะ
เออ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 
ก็เหมือนเมื่อก่อนเคยจัดแฉเช้าว่าคนโทรเข้ามากับทายเฮ้ยคุณนั่งอยู่บนรถตู้นะคุณคนนี้หัวล้านนี่อย่างนี้ไง ก็ทายอย่างนั้นไง ว่าเป็นยังไงแล้วก็ทายไปดิทายฟรีไป
อืม คุณบอกคุณคุณสามารถฟังฟังฟังเสียงปุ๊บก็รู้เลยว่าหน้าตาคนคนนั้นเป็นยังไง
พี่มดดำก็รู้กับตัวเองอยู่แล้ว เรื่องนี้พี่มดดำสัมผัสด้วยตัวเองมาหลายครั้งแล้วพี่มดดำก็รู้ว่าผมทำได้หรือเปล่า
อืม อืม
ถูกไหมฮะอย่าว่าเลยพี่มดดำแค่ผมเดินเห็นบ้านใครสักคนผมบอกได้เลยว่าตอนนี้บ้านใครคนนี้เป็นใครใครป่วยด้วยโรคอะไรผมรู้ทั้งนั้นน่ะ
อืม
อาถามพี่มดดำก็สัมผัสกับตัวเองพี่มดดำก็รู้อยู่แล้วว่าผมทำได้
อืม
ผมถามว่าพี่มดดำเคยเห็นสินแสฮวงจุ้ยคนไหนมาจัดแล้วบอกได้อย่างผมป่ะ
เออก็จริง
ไม่มีอ่ะรับประกันไม่มีแต่ผมทำให้ดูไงคือผมเนี่ยไม่ต้องการความดังแล้วปัจจุบันนี้ผมไม่ต้องการผมต้องการความเงียบสงบ ผมคือผมต้องการแค่หน้าผมโผล่ในทีวีแต่ไม่ต้องเป็นกระแสให้คนพูดถึงอีกแล้วผมไม่ต้องการสิ่งนั้นอีกแล้ว
คือพอแล้ว
พอแล้วพี่มดดำ
ทำไมถึงพอวันนี้รวยแล้ว มีเงินเท่าไหร่มีเงินร้อยล้านยัง เอาตรงๆเอาพูดครั้งแรกในรายการเปิดบ้านมดดำอ่ะมาเปิดบ้านต้องเปิดใจ
เกิน
มีเกินร้อยล้านแล้ว จากวันที่ฉันเห็นแกวันแรกมีไม่ถึงแสนเนี่ยนะ
ใช่ เกินแล้วครับ
วันนี้มีเกินร้อยล้านแล้ว
เกินแล้วก็
วันนี้มีสถานีโทรทัศน์ของตัวเองเนี่ยดาวเทียมกี่ช่อง
คืออย่างนี้ครับคือผมอ่ะคือผมไปซื้อเวลาเอา
อืม
นะครับก็คือว่าไปซื้อเวลาเอาอันนี้ผมซื้อสล็อตมาเลยหกชั่วโมงแล้วผมก็เอาไปให้คนน้องคนนี้ทำแล้วผมก็เอารายการดูดวงฟรีไปให้เขา
รายได้ส่วนใหญ่มาจากไหน
ส่วนใหญ่อะครับ ไหนก็หนึ่งคือผมบอกเลยรายได้ผมมีหลายทาง
อืม
หนึ่งก็มาจากลักษณะเกี่ยวกับการที่ผมเก็งกำไรทองคำบ้างเล็กน้อยนะครับรวมถึงมีหุ้นด้วยเล็กน้อยรวมถึงจะเป็นดาวเทียมนี่ก็ส่วนหนึ่งแต่รายได้ที่น้อยสุด ในวันนี้ของผมเลยเนี่ย
คือหมอดู
หมอดู เพราะผมไม่เอาอะไรกับหมอดูเลย
วันนี้มีเงินเป็นร้อยล้านแล้ว
ก็
อิ่มตัวหรือยัง
ถามว่าอิ่มตัวไหมมนุษย์เราไม่มีความพอนะพี่มดดำแต่ว่าผมเรียกว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไร
เคยดูดวงตัวเองไหมว่าจะตายเพราะปากหรือปากเสียขนาดไหนจะต้องตาย
เคย
แล้วดวงเป็นยังไง
ทุกวันนี้ก็นึกตลอดนะคือผมเนี่ยเป็นคนแปลกพี่มดดำเชื่อไหมใครที่รู้จักผมเนี่ยผมจะพูดตลอดเฮ้ยชีวิตมันสั้นนะเว้ยเฮ้ยวันนี้กูแก่แล้วกระทั่งเพิ่งยี่สิบหกเนี่ย
ยี่สิบหกอ๋อนี่เพิ่งยี่สิบหก
ยี่สิบหกครับ ก็คือผม
ยี่สิบหกมีเงินร้อยล้านแล้ว
ไม่ก็คือผมกล้าพูดเลย
มีเฟอร์รารี่รถสปอร์ตกี่คัน
ผมมีเฟอร์รี่มีลัมโบกินี่ด้วยครับ
อ้าย มึงไปไกลกว่ากูอีก
อ๋อไม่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 ได้ไกลขนาด
ซื้อบ้านหลังละเท่าไหร่
อ๋อผมยังอยู่บ้านธรรมดาแต่ผมซื้อบ้านติดกันนะครับคือบ้านบ้านแฝดติดกันสี่หลังห้าหลังก็ทำทะลุเป็นที่เป็นบริษัทอะไรของผมไป
แล้วทุกวันนี้ถ้าจะดูดวงกับคุณดูยังไง
อ๋อ
หรือไม่ดู
อ๋อผมไม่ดูแล้วครับ
สมมติคนตกทุกข์ได้ยากอยู่วันที่คนพ่อแม่
ดูฟรีครับ ดูฟรี
ต้อง ต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะต้องดูดวงกับหมอกฤษคอนเฟิร์มได้
ไม่ต้องมีเงินเลย ท่านเปิดรายการดาวเทียม ถ้าท่านติดจานดำติดจานอะไรเปิด แรนดอมไปเถอะท่านเจอผมแน่นอน
ของจี เอ็ม แซด ของเราก็ดูคุณได้
ดูได้ครับ เมื่อเจอเสร็จแล้วท่านโทรหาผมในรายการเลยผมดูฟรีไม่ไม่มีคิดตังค์ไม่มีเก็บตังค์ไม่มีเลยทำฟรีให้คนอื่นเลย
ทุกวันนี้รายได้มาจากไหน
รายได้เหรอครับผมเรียนตรงผมก็มาจากตอนนี้คือผมทำ Facebook ด้วยคือจริงๆแล้วผมเนี่ยทุกวันนี้คือผมไม่ได้เน้นทำรายได้แล้วพี่มดดำ ผมเงินไม่ใช่พอยที่ผมต้องการผมต้องการความสุข ผมพี่มดดำถามดังไป ดังไปดังเยอะคนอิจฉาดังเยอะศัตรูก็เยอะ
อืม
เป็นขี้ปากให้คนนินทา ดังไปเพื่อ
อืม
เพื่ออะไร ดังมันเป็นแค่สายลมพี่มดดำ ถามว่าผมกริดคอนเฟิร์มเนี่ยพี่มดดำครับผ่านจุดที่ไม่มีมาแล้วอ่ะกล้าพูด
ไม่มีกินก็มี
ไม่มีกินเลย ไม่มีกินจนมีชื่อเสียงฮอตโอ้ไปไหนคนตุมตอมเดินไปไหนมีคนกรี๊ดขอลายเซ็นออกรายการทีวีทุกช่องไปพิธีกรรายการแม่งเยอะแยะมหาศาล แล้วยังไงอะ
วันนี้สิ่งที่ต้องการในชีวิตคือ
แล้วไงต่อไปอะ ผมเรียนตรงฮะชีวิตวันนี้ผมต้องการช่วยคนเนี่ย
อืม
คือคือพี่มดดำดูได้รายการผมดูดวงฟรีตลอดไม่มีสปอนเซอร์เพราะผมไม่เอา
เอาไม่เอาสปอนเซอร์ด้วย
ไม่เอาสปอนเซอร์ด้วย ไม่มีสปอนเซอร์ทั้งนั้น ไม่เคยคิดจะเอาสปอนเซอร์พี่มดดำเปิดรายการดูได้เลยวันนี้ดูได้เลยครับจะเป็นเทปหรือเป็นสดไม่มีสปอนเซอร์วางสักชิ้นเลย ผมดูดูให้คนฟรี
อืม
ตลอดไม่มีกระตัง
วันนี้ชีวิตเดินทางมาไกลมากแล้ว
คือพี่มดดำผมเคยพูดได้ฟังฮะผมเคยพูดในรายการหลายรายการว่าความฝันของผมเนี่ยผมอยากจะเป็นหมอดู ที่ดังที่สุดในประเทศไทยครั้งหนึ่งและ
วันนี้ได้แล้ว
ขออายุน้อยที่สุดในประเทศไทยวันนี้เป็นความภูมิใจลึกๆว่า ปีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามเนี่ยได้รับการโหวตนะครับโดยโพลของ Top สิบ โดยโพลของ Market Plus โดยโพลของอะไรต่างๆหลายสำนักว่าปีห้าหนึ่งถึงห้าสามเนี่ยผมเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย อันนั้นสิ่งที่ภาคภูมิใจและสิ่งที่ภาคภูมิใจว่าวันนี้ถึงแม้จะอยู่วงการมาห้าปี ถึงหกปีแล้วอยู่จนเบื่อวงการแล้วแต่ยังเป็นหมอดูที่อยู่ในสื่อที่เด็กที่สุดอยู่
เอาละฮะ หลังจากนี้ชีวิตคุณก็ต้องดำเนินต่อไปตอนนี้ติดตามคุณได้ที่ไหนบ้าง
โอ้โห จริงๆพูดตรงๆนะถ้าผู้ชมอยากเจอผมถ้าผู้ชมเปิดช่องตามนี้เลยครับ
อ่าที่ไหนบ้าง
หนึ่งมิติสี่ สองช่องป๊อปสามช่องไทยชัยโยสี่ช่องโชคดีห้าช่อง มาย ที วี หกช่องไนท์ ช่องมิทรีนะครับ ที วี Pool Channel ที วี Pool Music นะครับแล้วก็มีช่องแชร์ทีวีแล้วก็ช่องในเครือ เอ็ม ไอ ซี ทั้งหมดสามช่องไม่ว่าจะเป็น D World D Asian นะครับพร้อมกันนั้นยังมีช่องอีกหลายๆช่อง
วันหลังเชิญมาอยู่ Green Channel กับเราบ้าง
ได้ครับไม่มีปัญหา
ลองคิดดูคุณอยากทำอะไร Green Channel
ได้ครับ
รบกวนมาด้วยกัน
ได้ครับ
ทั้งหมด จี เอ็ม เอ็ม แซด นะครับก็สามารถดูคุณได้
สามารถดูได้ครับสามารถดูได้
ถ้าเทปนี้เป็นเทปที่คนเข้ามาดูเยอะที่สุด
ครับ
ถ้าเทปนี้มีคนติดตามเยอะที่สุด
เทปนี้จะมีคนด่าเยอะที่สุดด้วยครับ
จริงไหมฮะ
ก็มีคนชอบผมก็มีเกลียดผมก็เยอะแต่ว่าไม่เป็นไรครับวันนี้ผมถือว่าถ้าท่านใดบอกผมว่าเฮ้ยเกลียดมึง
อืม
ขอบคุณครับ
อืม
ชอบครับเกลียดเลยครับไม่มีปัญหาคนอย่างผมตรงไปตรงมาฮะจะเกลียดก็เกลียดผมไม่แอ๊บคือผมเป็นคนยังไงผมแสดงออกตามนั้น
อืม
นะฮะผมไม่แอ๊บเป็นคนดี เพราะว่าคนดีอยู่ที่ใจผมคนดีไม่ได้อยู่ที่ปาก
อืม
ผมหรือปากของคุณ
เอาละฮะขอบคุณกริดคอนเฟิร์มในรอบสี่ปีไม่เคยมาเยี่ยมบ้านฉันวันนี้ก็เปิดบ้านมาดามคุณก็เป็นแขกรับเชิญคนต้นๆรายการนี้จะอยู่ยาวไหมฮะ
ไม่เคยมาครับ ครับ รายการนี้อยู่ยาวครับ
เหรอฮะ
ยกเว้นคุณมดดำจะเบื่อ
เออตรงนั้นแหละ โอเคขอบคุณกริดคอนเฟิร์มฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
โอกาสหน้าแวะเวียนมาบ้านใหม่
ได้ครับไม่มีปัญหา
ครั้งหน้าเดี๋ยวบ้านเสร็จเดี๋ยวให้มาดูฮวงจุ้ยหน่อยรบกวนหน่อย
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหา
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็อีกหนึ่งเทปของเปิดบ้านมาดามสัปดาห์หน้าฮะพฤหัสบดีบ้านเราจะมีใครมาเป็นแขกรับเชิญ
ฮะ
ติดตามให้ดีครับแน่นอนครับทุกท่านร่วมเป็นเพื่อนบ้านกับมาดามได้ครับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เที่ยวถั่วดำ
ว้ายบ้า
หมดนะ สวัสดีพี่ถั่วดำ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีเนาะไอ้อีบ้า นี่ พูดถึงเรื่องเอาตรงๆถามก็แบบตรงไปตรงมาเลยนะ
ตรงไปตรงมา
คุณเป็นคนเลวมากว่ะ คนที่เป็นข่าวคุณมิตรแม็กซิมเนี่ย
ครับ
หมวยเนี่ย
อืม
เป็นภรรยาที่อยู่กินอยู่อยู่ฉันผัวเมียใช้ว่าผัวเมียอยู่กับแกเลยหรือเปล่า
อ่า